ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาชมต้นเสน่ห์จันทร์นาคนะคะ เสน่ห์จันทร์นาคนะคะใบเขาจะออก เป็นเหมือน ยังไงคะถ้าจะว่าใบโพก็ไม่เชิงใบโพนะคะ แต่ใบเขาจะออกแบบแหลมๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ ดูแล้วสวยอะค่ะ เขาจะเป็นเงาเงาดูสวยงามนะคะ แต่บางทีเราก็จะมองไม่ค่อยออกตรงที่ว่าจันเขียวหรือจันนาค ให้เราสังเกตนะคะ นี่นะคะด้านหลังของจันนาคนะคะ ก็จะออกเป็นสีอมน้ำตาลนะคะ สีนาคๆแบบนี้นะคะ ค่ะลำต้นก็ก็จะออกเป็นน้ำตาลเขียวๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งดูสวยงามนะคะ เราชอบมากเลยค่ะเสน่ห์จันนาคต้นนี้ ก็แล้วเราก็จะมีเสน่ห์จันเขียวนะคะ เสน่ห์จันเขียวของเรา ค่ะนี่ค่ะเสน่ห์จันเขียวพอมาเทียบกับเสน่ห์จันนาคนะคะ ก็จะต่างกันนะคะ แต่ครั้นี้เราไม่มีต้นเสน่ห์จันดำมาเปรียบเทียบให้ดู ซึ่งเสน่ห์จันดำนะคะ หลายคนเขาก็บอกว่ามันจะเหมือนกับเสน่ห์จันนาค เดี๋ยวเราจะไปตามหานะคะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันเขียวค่ะ ก็จะออกเขียวแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งมีอยู่แค่สามตัวคือเสน่ห์จันแดงโกเมนนะคะ เสน่ห์จันนาคแล้วก็เสน่ห์จันเขียวนะคะ ซึ่งช่วงนี้เสน่ห์จันคนเล่นมาก ราคาค่อนข้างสูง ตามหาเสน่ห์จันขาวก็ยังไม่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ชอบเสน่ห์จันนาคนะคะ ค่ะเดี๋ยว วันใหม่เราจะให้ดูต้นอื่นอีกนะคะ แต่วันนี้เราอยากนำเสนอเสน่ห์จันนาค ซึ่ง เรามองแล้วดูเราเรามีความสุขอะค่ะ มันดูน่าค้นหานะคะ ด้านหลังใบของเขานะคะ ก็จะเป็นสีนาคๆนะคะ ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยววันใหม่จะนำเสนอต้นใหม่นะคะ ติดตามครูแมวด้วยนะคะ คุณครูสุมณฑา Channel นะคะ